อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักจักกับสุดยอดปืนที่เป็นตำนานของอเมริกานะครับ ปืน M1 carbine หรือ M1 carbine แล้วแต่จะอ่านนะครับ ปืนปืนนี้เนี่ยเป็นตำนานเพราะอะไรอย่างแรกมาดูกันนะครับ ถูกพัฒนาโดยคุณเดวิดมาเชลวิลเลียมส์นะครับ โดยคุณเดวิดเนี่ยพัฒนาปืน M1 carbine เนี่ยในขณะที่ถูกจำคุกนะครับ ในข้อหาคดีฆาตกรรมนั่นเองนะครับ โดยคุณเดวิดมาเชลวิลเลียมเนี่ยเขาพัฒนาระบบอาวุธขับเคลื่อนด้วยแก๊สแรงดันสูงเรียกว่า semi-automatic ซึ่งต่อมาเนี่ยเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญของปืน M1 carbine นะครับ M1 carbine เนี่ยเกิดมาเพื่อความต้องการทดแทนความต้องการปืนที่มีขนาดเล็กกว่า และมีความคล่องตัวกว่าปืน M1 Garand นะครับ แต่ยังใช้งานได้แม่นยำกว่าปืนพกนะครับ เอาง่ายๆเขาต้องการหาอะไรเนี่ยมาคั่นกลางระหว่าง M1 Garand และปืนพกนั่นแหละ M1 carbine เนี่ยผลิตออกมาแล้วก็ปรากฏว่าเป็นจุดที่คั่นกลางได้พอดีนะครับสำหรับทหารที่ต้องการอานุภาพที่อยู่กึ่งกลางนะครับไม่น้อยไปนะครับคือเอาง่ายๆไม่น้อยไปกว่า M1 Garand มาก และมีความแม่นยำมากกว่าปืนพก นี่คือ M1 carbine นะครับ M1 carbine เนี่ยมีจุดเด่นสำคัญก็คือมีน้ำหนักที่เบากว่า M1 Garand มากๆนะครับหนักหนักน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว สามารถใช้งานได้หลากหลายหน่วยนะครับตั้งแต่นาวิกโยธิน พลร่ม ทหารสื่อสารนายทหาร ทหารแผนที่ ทหารช่างนะครับและใช้งานตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองจนถึงสงครามเวียดนามและสงครามเกาหลี ที่สำคัญเนี่ยยังมีแบบบานเอ่อมีการออกแบบแบบที่มันเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าพานท้ายปืนแบบพับได้นะครับทำให้สามารถพกพาได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ